งค่ะ จากท่านดรอรรชกา สีบุญเรือง อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ปัจจุบันท่านดำรงตำแหน่งประธานกรรมการสถาบันอาหาร อุตสาหกรรมพัฒนามูลนิธิ ท่านจะให้เกียรติขึ้นกล่าวต้อนรับ และให้เกียรติในการกล่าวเปิดงานในวันนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ และขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านประธานท่านผู้บริหารองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยท่านกรรมการผู้ตัดสินรางวัลและ ท่านผู้บริหารขององค์กรต่างๆที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะดิฉันรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้รับเชิญให้มาเป็นสักขีพยานนะคะในพิธีมอบรางวัล Thailand's Most Admired Company ในเช้าวันนี้ซึ่งถือว่าเป็นรางวัลที่สะท้อนถึงความเป็นเลิศขององค์กรของธุรกิจต่างๆในประเทศไทยนะคะแล้วก็ได้ทราบว่ารางวัลนี้เป็นรางวัลที่ เรียกว่ามีคุณค่า สำหรับธุรกิจหรือองค์กรเพราะว่าเป็นรางวัลที่ เรียกว่าสังคมนะคะหรือผู้บริโภคเนี่ยให้ความเชื่อถือ ได้ทราบว่าหลายๆองค์กรเมื่อได้รับรางวัลแล้วไป ถือว่ามีความสำคัญเอาไปติด ที่ ให้ให้สังคมได้รับทราบแล้วก็สะท้อนถึงความเชื่อมั่น นะคะที่มีต่อองค์กรของท่านอันนี้เป็นรางวัลที่มีคุณค่าอย่างยิ่งแล้วก็เป็นรางวัลที่มอบมาเป็นปีที่สิบเจ็ด นะคะไม่ใช่ง่ายๆที่จะมีรางวัลที่จะ ทำการสำรวจความเชื่อมั่นแล้วก็ให้รางวัลแบบนี้อย่างต่อเนื่องนะคะถึงสิบเจ็ดปี ได้ทราบว่าถ้าช่วงบ่ายเนี่ยเป็นเรื่องของแบรนด์นี่ยิ่งเป็นปีที่ยี่สิบหกนะคะ ทำกันมาอย่างต่อเนื่องยาวนานและนิตยสารแบรนด์เอจก็ถือว่า สามารถดำเนินการในการสำรวจแล้วก็ประกาศผล ได้อย่างต่อเนื่องเชื่อถือได้อันนี้ดิฉัน ขึ้นมาเพื่อที่จะสนับสนุนนะคะว่าท่านที่ได้รับรางวัลเนี่ย เป็นรางวัลที่มีคุณค่าจริงๆนะคะ เพราะว่าเราก็ทราบกันดีว่าในปัจจุบันเนี่ย ทุกองค์กรจะต้องเผชิญกับความท้าทายเป็นอย่างยิ่งนะคะไม่ว่าจะในเรื่องของการแข่งขัน ในเชิงทำธุรกิจที่มีอย่างสูงมาก แล้วยังมีปัญหาเรื่องสังคมและสิ่งแวดล้อมนะคะความแปรปรวนความไม่แน่นอนต่างๆมีมากมายนะคะเพราะฉะนั้น การดำเนินธุรกิจขององค์กรเนี่ยจะไม่ใช่แค่ จะวัดความสำเร็จด้วยผลกำไรอย่างเดียวนะคะเพราะฉะนั้นความสามารถในการที่จะรับผิดชอบต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมและการดำเนินธุรกิจอย่างตรงไปตรงมานะคะไม่มีจ่ายใต้โต๊ะนี่ก็ถือว่าจะเป็นองค์กรที่ควรที่จะได้รับคำชื่นชมและได้รับรางวัลอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นรางวัล Most Admired Thailand's Most Admired Company ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่จะสะท้อนถึงความมุ่งมั่นของท่านทั้งหลายนะคะในฐานะผู้นำองค์กรที่มีความรับผิดชอบต่อสังคมและดำเนินธุรกิจอย่างมีคุณธรรมจริยธรรมนะคะซึ่งดิฉันต้องขอขอบคุณกรรมการทุกท่านนะคะที่ช่วยกันทำงานอย่างเรียกว่าแข็งขันนะคะแล้วก็มีความมุ่งมั่นที่จะคัดเลือกธุรกิจหรือองค์กรนะคะที่เหมาะสมอย่างแท้จริง แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะคะกับท่านผู้นำองค์กรทุกท่านที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะเพราะว่าเป็นเรียกว่าเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะว่าท่านได้ดำเนินการบริหารธุรกิจอย่างคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมสังคมมีความรับผิดชอบและที่สำคัญที่สุดวันนี้เรามีรางวัลได้ทราบว่าเพิ่มขึ้นมาก็คือในเรื่องของ White Brand การที่ดำเนินธุรกิจที่ Anti Corruption ว่างี้เถอะนะคะขอสนับสนุนองค์กร Anti Corruption ของประเทศไทยนะคะที่ได้ดำเนินการมาทำให้ธุรกิจต่างๆเนี่ยเริ่มมีนโยบายด้านนี้อย่างจริงจังมากขึ้นนะคะและเป็นตัววัดความสำเร็จของธุรกิจอย่างหนึ่งด้วยในประเทศไทยเพราะเราก็ทราบดีนะประเทศเรามีปัญหาอย่างยิ่งเลยในเรื่องนี้นะคะถ้าหากธุรกิจต่างๆเนี่ยในฐานะผู้ให้ไม่ไม่สนองผู้ต้องการมันก็ช่วยได้เยอะนะคะในเรื่องนี้เพราะฉะนั้นดิฉันก็หวังว่าความสำเร็จของท่านเนี่ยก็จะเป็นเรียกว่าเป็นแรงบันดาลใจนะคะให้ธุรกิจอื่นๆในประเทศไทยเนี่ยจะดำเนินการเรียกว่าพัฒนาธุรกิจนะคะที่มีความสะอาดหรือมีความตั้งใจที่ที่จะพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคะและมีจริยธรรมต่อไปนะคะก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะ